สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ผู้เล่ามีเรื่องเล็กๆแต่ว่าทรงพลังมากมาเล่าให้ฟังกัน เกี่ยวกับสัตว์ที่อยู่คู่กับวิถีชีวิตคนไทยมายาวนานนะคะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง นั่นก็คือช้างไทยนั่นเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าการตั้งครรภ์ของช้างเนี่ยใช้เวลานานถึง 22 เดือนหรือว่า เกือบ 2 ปีเลยนะคะฟังดูนานใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าลองนึกดูแล้วเนี่ย ตรงนี้เองที่มีบทเรียนสำคัญสำหรับชีวิตเราทุกคนอยู่ คิดว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย การที่ช้างต้องใช้เวลาตั้งครรภ์นานๆเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าช้างอ่อนแอนะคะแต่เป็นเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นเนี่ยมันยิ่งใหญ่ถูกต้องไหมคะ ลูกช้างเกิดมามีน้ำหนักเป็นหลายร้อยกิโลต้องใช้เวลาในการเติบโตภายในแม่ของตัวเองเพื่อให้พร้อมที่จะเผชิญโลกภายนอกได้อย่างแข็งแรง มันเหมือนกับความฝันของเราเลยค่ะ ความฝันใหญ่ๆ ความสำเร็จยิ่งใหญ่ มันก็ต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะมากกว่าฝันเล็กๆนะใช่ไหมคะที่มันเข้ามาแบบรวดเร็วแล้วก็ ผ่านออกไปหรือว่าหายไป หลายครั้งในชีวิตเราอยากให้ผลลัพธ์ออกมาเร็วๆนะคะอย่างเช่น บางคนที่ รู้สึกว่าอยากจะลดน้ำหนักแต่ว่า อาจจะหาทางลัดมาเพื่อที่จะทำให้น้ำหนักเนี่ยหายไปภายในวันพรุ่งนี้เลยหรือว่านักเรียนที่อ่านหนังสือแล้วคิดว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเก่งขึ้นในทันทีหรือว่า คนที่ทำงานเริ่มธุรกิจเล็กๆแล้วก็อยากจะให้มันขายดีตั้งแต่เดือนแรกเลยหรือบางทีเนี่ยบางคนก็อยากจะให้ความรักที่เราได้เพิ่งเจอเนี่ยมันลงตัวได้ในเวลาอันสั้น แต่ความจริงก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต้องการเวลาเสมอนะคะเหมือนลูกช้างที่ไม่ได้เกิดใน9เดือนเหมือนมนุษย์แต่ใช้เวลาถึง22เดือน ใกล้เคียงกันนะคะอะไรที่คล้ายๆกันก็คือลองนึกถึงชาวนาบ้านเราดูนะคะ เขาไม่สามารถหว่านข้าววันนี้แล้วก็พรุ่งนี้สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยถูกต้องไหมคะ ข้าวจะต้องได้รับการรดน้ำดูแลแล้วก็รอคอยตามฤดูกาลแล้วถึงจะได้ผลผลิตที่ออกมาอิ่มท้องให้ทั้งครอบครัวได้ความฝันของเราก็ไม่ต่างกันค่ะมันต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนในการรอเช่นเดียวกัน ถ้าแม่ช้างใจร้อนอยากให้ลูกเกิดเร็วๆนะคะ ทั้งที่ มันยังไม่พร้อมเนี่ยลูกช้างอาจจะออกมาไม่แข็งแรงพอที่จะรอด หรือว่าใช้ชีวิตในป่าใหญ่ได้ถูกต้องไหมคะชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะถ้าเราพยายามที่จะเร่งผลลัพธ์ให้ออกมาเร็วทั้งที่ยังไม่ถึงเวลา หรือว่าสิ่งที่เราสร้างเนี่ยอาจจะยังมั่นคงไม่พอที่จะยืนหยัดไปได้ยาวๆเนี่ย มันก็อาจจะทำให้สิ่งที่เราคิดเนี่ยไปต่อไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าทำไมฝันของฉันใช้เวลานานจังเลย ให้คิดถึงแม่ช้างไว้นะคะว่าความยิ่งใหญ่ต้องการการรอคอยเสมอ รวมทั้งความอดทนด้วย สุดท้ายนี้นะคะผู้เล่าอยากจะบอกว่าอย่ารีบอย่าท้อจนคิดว่าความฝันเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ได้ เพราะว่าบางทีคุณกำลังตั้งครรภ์กับความฝันที่ยิ่งใหญ่อยู่ แล้วคุณล่ะคะมีความฝันอะไรที่กำลังบ่มเพาะอยู่ในใจอยู่บ้าง เล่าไว้ในคอมเมนต์นะคะ เผื่อเรื่องของคุณจะเป็นกำลังใจให้อีกคนหนึ่งที่กำลังรอ แล้วก็มีความฝันที่ยิ่งใหญ่เหมือนคุณ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้เราได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆ แล้วก็แรงบันดาลใจแบบนี้ต่อไปได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 7 นาฬิกาเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ